เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปยังปีคริสต์ศักราช 1917 เพียง1 ปีหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจบลง ปีนี้เป็นปีสำคัญในประวัติศาสตร์ที่ต้องจารึกไว้ เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและการเมืองครั้งใหญ่ และเป็นปีที่ Lions Clubs International ได้ก่อตั้งขึ้น หลายๆ ประเทศในทวีปยุโรปเข้าร่วมต่อสู้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งสหรัฐอเมริกาก็ได้เข้าร่วมสงครามด้วยในปีนั้น หลังสงครามจบลง ประเทศสหรัฐอเมริกาเข้าสู่การเจริญเติบโตทางอุตสาหกรรมอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะที่เมืองชิคาโก รัฐอิลลินอยส์ การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนี้ก่อให้เกิดปัญหาทางสังคมมากมาย อาทิเช่น ปัญหาแรงงานเด็ก ปัญหาชุมชนแออัด อัตราการเสียชีวิตสูง และโรคที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในยุคนั้น คุณเมลวิน โจนส์ นักธุรกิจประกันภัยที่ประสบความสำเร็จ เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีจิตเมตตา เขาเป็นเลขานุการของ Business Circle Club of Chicago ซึ่งเป็นสโมสรที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อช่วยให้สมาชิกเติบโตทางธุรกิจ แต่ว่าคุณโจนส์มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น
ผมคิดว่าหากทุกสโมสรร่วมมือกัน เราน่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้
ในวันที่ 7 มิถุนายน คริสต์ศักราช 1917 คุณเมลวิน โจนส์ จัดประชุมขึ้นครั้งแรกที่โรงแรมลาซาลในชิคาโก โดยเชิญสโมสร Chicago Business Circle และสโมสรต่างๆ เข้าร่วม ดร.วิลเลียม วูดส์ นำคณะจากสโมสร Lions Clubs เข้าร่วมการประชุมนี้ โดยสโมสรนี้จดทะเบียนในรัฐอินเดียนาตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1916 และมีสโมสรสมาชิกในมลรัฐอื่นๆ อีกจำนวนมาก ภายหลังการประชุม ดร.วิลเลียม วูดส์ และคณะสโมสรอื่นๆ ได้บรรลุข้อตกลงร่วมกัน โดยการเข้าควบรวมสโมสรที่มีอยู่เข้าด้วยกันเป็นองค์กรใหม่ที่ใหญ่และแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมโดยใช้ชื่อว่า
Lions Clubs.
ในเดือนสิงหาคมปี 1917 คุณเมลวินและสมาชิกของ Chicago Business Circle ได้ก่อตั้ง Lions Club of Chicago ซึ่งในปัจจุบันคือ Chicago Central Lions Club งานประชุมครั้งแรกของสโมสรไลออนส์สากลถูกจัดขึ้นในวันที่ 8 เดือนตุลาคม ปีคริสต์ศักราช 1917 ที่เมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส ดร.วูดได้รับการโหวตให้ดำรงตำแหน่งนายกสโมสรไลออนส์สากลคนแรกของโลก และก่อตั้งสำนักงานใหญ่ที่เมืองชิคาโกนับจากนั้นเป็นต้นมา ใช้เวลาประมาณ 3 ปี กว่าสโมสรไลออนส์สากลจะเจริญเติบโตไปยังประเทศแคนาดาในปี 1920 หลังจากนั้นสโมสรไลออนส์สากลก็ได้เติบโตขยายจำนวนสมาชิกทำงานด้านสาธารณกุศลไปยังประเทศเม็กซิโกในปี 1927 อีกด้วย หลังสงครามจบลง เยอรมนีในฐานะประเทศผู้แพ้สงครามต้องเสียค่าปรับเป็นจำนวนเงินมหาศาล รัฐบาลตัดสินใจพิมพ์เงินเพื่อชำระหนี้โดยไม่มีเพดานจำกัดก่อให้เกิดภาวะวิกฤตเงินเฟ้อที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทางฝั่งอเมริกาในปี 1929 เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ เศรษฐกิจทั้งหลายล้มระเนระนาด ผู้คนตกงาน อดอยาก หิวโหย เหตุการณ์นี้กินเวลาทั้งสิ้นเกือบๆ 10 ปี ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาแห่งความยากลำบากในการขยายสโมสร เพราะเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนสิ้นหวังไร้พลังในการดำเนินชีวิต ในขณะเดียวกันทางฝั่งประเทศไทยนั้นก็ได้เกิดเหตุการณ์ปฏิวัติสยามในปี พุทธศักราช 2475 ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่ 7 สถานการณ์การขยายตัวของสโมสรต้องหยุดชะงักลงอีกครั้งในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่กินเวลาตั้งแต่ปี 1939 ถึง 1945 หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 จบลง สถานการณ์พลิกฟื้นกลับมาเป็นฟ้าหลังฝนที่สดใสอีกครั้ง สโมสรไลออนส์สากลได้ขยายเมล็ดพันธุ์แห่งความดีไปยังทวีปแอฟริกา ทวีปยุโรป และทวีปเอเชีย
หลังได้รับอิสรภาพจากเครือจักรภพของประเทศอังกฤษอินเดียได้ประกาศตั้งสาธารณรัฐอินเดียขึ้นในปี 1950 ตรงกับสมัยที่ดร.ฮาเรกรุณามหาทาบดำรงตำแหน่งผู้ว่าการรัฐโอทิสนาและเป็นผู้ว่าการเมืองบอมเบย์ณขณะนั้น นายโนเชีย เนาโรจิปันโดนใช้เวลาเจรจากับภาครัฐทั้งสิ้น 6 ปี จึงก่อตั้งสโมสรไลออนแห่งแรกของอินเดียขึ้นที่เมืองบอมเบย์ในปี 1956
ไลออนปันโดน ซึ่งเป็นผู้แทนสมาคมสโมสรไลออนส์สากล ประจำภาคเอเชียตะวันตก มีสำนักงานประจำอยู่ที่เมืองบอมเบย์ ประเทศอินเดีย เดินทางเข้ามาประเทศไทย โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะดำเนินการก่อตั้งสโมสรไลออนส์ขึ้นในกรุงเทพมหานคร เขามุ่งตรงไปยังสำนักข่าวสารอเมริกันและได้มีโอกาสพบปะคนไทยคนแรกก็คือนายแพทย์ปัน เลาหพันธ์ นายแพทย์ปันได้พาไลออนปันโดนเข้าพบหม่อมหลวงจิตสารชุมสาย ในขณะนั้นทำงานอยู่ที่สายการบินแอร์อินเดีย ต่อมาจึงได้เข้าพบกับหม่อมเจ้าอาโชดิต ดิศกุล ดร.บุญรอด บิณฑสันต์ คุณตุ๊ วัชราธร และคุณวิชาเศรษฐบุตรเพื่อหารือเรื่องการจัดตั้งสโมสรขึ้น แต่ในสมัยนั้นในปี พ.ศ. 2500 เกิดรัฐประหารขึ้นโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรักษ์ การก่อตั้งสโมสรไลออนจึงได้ล่าช้าออกไป ทำได้เพียงการเตรียมการแปลธรรมนูญข้อบังคับของสโมสรไลออนส์สากลเพื่อเป็นหลักไว้ยึดถือปฏิบัติร่วมกันเท่านั้น จนในที่สุดสามารถก่อตั้งสโมสรไลออนส์แห่งแรกขึ้น โดยใช้ชื่อว่า สโมสรไลออนส์แห่งกรุงเทพ โดยมี ดร.บุญรอด บิณฑสันต์ เป็นนายกสโมสรคนแรกในปี พุทธศักราช 2502